อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกเนาะนี่ น้ำฝนเต็มกระมังป้าบัวรองไว้ค่ะ บรรยากาศยามเช้าเช้า ตี 5:17 นาทีค่ะ ตี 5:17 นาทีละ นะคะ บรรยากาศยามเช้าเช้า พืชผักสวนครัวป้าบัวก็งามงามค่ะ ช่วงนี้สดชื่นค่ะ ถั่วฝักยาวก็พยายามฉีดน้ำค่ะ ฉีดน้ำให้เพี้ย มันตกลงไปค่ะ ไม่งั้นก็จะไปดูดน้ำเลี้ยง จาก ดอกถั่วค่ะ ดอกถั่ว ใบถั่ว นี่ป้าบัวจะไปเก็บมะระค่ะป้าบัวจะแกงเนื้อค่ะ นี่ได้ใบมะกรูดมาแล้วหงิกๆแล้วก็ใบยี่หร่าค่ะ แกงเนื้อ ใส่ มะระ ดู ฝนตกลงมาดูยอดของเขา เพราะว่าป้าบัวตัดยอด แรกของเขาไปกินเนาะนี่ แขนงค่ะแขนงของเขา ป้าบัวเด็ด ตัดยอดเนาะแล้วก็พยายาม เอาใบออกใบแก่ เพราะว่าจะให้มันโปร่ง มันโปร่ง นะคะ หอม อุ้ย เดี๋ยวป้าบัวได้กลิ่นหอมไปดูก่อน หอมอะไร เดี๋ยวตามกลิ่นไปดูก่อน หอม หอมมาจากไหนนะ ว้า เอ้าอันนี้ก็ยังไม่บานนี่นา แต่หอมเหมือนมะลิ เอ้า แล้วหอมมาจากไหนอะ หอมมาจากไหนคิดว่าดอกมะลิบาน ไม่ใช่ หอม พยายามตัดหญ้าให้มันเตียนเพราะว่าเรามาเก็บผักยามเช้าๆเนาะ กลัว งูกลัวตะขาบ นะคะ โอ้ ป้าบัวเดินไปไกลว่าหอมอะไรนี่ นี่ค่ะ ตัวนี้โอ้ย มดเดินไปกัน หอมเหมือนดอกมะลิเลยเนี่ยค่ะ ดอกของ มะระเนี่ยค่ะ ชื่อเขาก็คล้ายกันเนาะมะลิมะระ เนี่ยค่ะหอมค่ะนี่หอม กลิ่นหอมมาจาก มะระนี่เองดอกมะระเนี่ยค่ะ โอ้มองข้ามไปคิดว่าหอมมาจากไหน โอ้ยเก็บมะระไปแกงก่อน นี่ค่ะ มะระขี้นก นี่ได้แล้ว มะระขี้นกยักษ์ อันนี้ลูกหนึ่ง โอ้ย เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเปราะด้วยค่ะ มะเขือเปราะเจ้าพระยา ลูกนี้ไม่เอา ลูกนี้งองอ เนี่ยค่ะ สองลูกก็พอละ เพราะว่าแกงไม่เยอะเนาะ ใส่มะเขือเปราะด้วยค่ะ ใส่มะเขือเปราะเจ้าพระยาด้วย ได้แล้ว เมื่อวานนี้ป้าบัวซื้อเนื้อไว้ ซื้อเนื้อ แล้วก็แบ่งต้มด้วย แล้วก็เนื้อดีๆเอาไว้แกงค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นแกงป่าค่ะ เป็นแกงป่า คิดว่าหอมอะไร หอมเจ้าตัวนี้เอง นี่ มะระ ดอกมะระ มะระมะลิ จ้า ป้าบัวก็จะไปแกงก่อนนะคะ ป้าบัวก็ไม่ได้แกงโชว์นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณเพื่อนเก่าที่แวะเข้ามาชมคลิป เข้ามาชมไลฟ์สดย้อนหลังให้ป้าบัวนะคะ ขอบคุณมากๆ มาดันชั่วโมงให้ป้าบัวค่ะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามา ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ